อู้ อันนี้มัน
นี่มันดอกธรรมดา
ให้ผม
เออใช้ปะล่ะ
ใช่ครับถ้าให้ก็เอา <laughs> ขอบคุณมากครับนะ นาเล็กให้ลูกดอกครับผม มิตรภาพแห่งการหาปลา
น้ำไม่ยิงมันเบา
สวัสดีครับผมพี่น้องครับผมปอกันอีกแล้วนะครับเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าเก้าครับมือนี่ กับการหาปลาครับเหมือนเดิมนะครับโอ้ มือนี้ปลาคือบอลดีเลย โอ้บุญพี่น้องมึง บอลปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ คลองเก่าคลองเดิมเหรอพี่น้องเหมือนเดิมโอ้มือนี่ ปลานอกบ่นี่ น้ำดำอ่ะพี่น้อง สนาเพิ่นเนาะคือเก่า มันครับสภาพหม่องเก่าแล้วนี่บ่มีหม่องไปแล้วครับกันบ่แม่นหม่องนี่ นี่ครับ มานะครับได้สวัสดีครับอะไรพี่สวัสดีครับ
นั่นเลยครับ
ได้ไหมครับ
ยังเลยพี่
<laughs>
มันขึ้นแต่ยิงไม่ทัน
อ๋อ ขึ้นดีนะครับวันนี้
ขึ้นไป
ก็มันขึ้นไวอยู่
อ๋อ มวนแล้วครับบัดนี้ แจ๋ว มันปลาคล้ายๆมันนอกเหรอครับนี่
มันไม่น้อยพี่มันขึ้นธรรมดาเลยแหละครับ
อ๋อ
ขึ้นน้ำธรรมดาปลาสวาย
อ๋อ ครับ นาเล็กหมานนะครับ
ยังเลย
<laughs> มานานนะครับเนี่ย
มาตอน สายๆ
อ๋อ
ไอ้อ้วนซัดไปช่อนไปแล้ว
น้าอ้วนอยู่นู่นเหรอ
อ้วนเล่นมันชอบไปแล้วตัว
ไอ้ยา แกมานานยังอ่ะ
ภาพใหญ่ๆใหญ่
โอ้เพิ่งได้เลยต้นนั้น
เมื่อกี้ขึ้นตรงนี้เลยตัวเบ้อเลยตัวเท่ากับตอนนั้นยิงแหละ
น้าอ้วนอยู่พุ่นพี่น้อง อืม อ๋อ ฝายใหญ่อ่ะ
เออ
อืม
เมื่อกี้ไปเจอแกอยู่คลองประปา
อ๋อ
แกบอก เอาไปตากแดด
คลองประปาไหนอ่ะ
มี อยู่ตรง
อ๋อ
คลองบางเทียมอ่ะ
ครับครับ
ที่มันคล่อมอยู่คลองประปา
มันขึ้นไหมคลองนั้นอ่ะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อืม อันนี้ปลาอะไรปลาสังขวาดเหรอ
ปลาสวาย
ลูกสวายดิมาเดี๋ยว
มันขึ้นพึบพับพึบพับ
อันนี้ถ้าอันนี้ลูกมันพี่
แม่มันต้องมา
เอ้าเหรอ มายังครับนะ
เพิ่งมาเหมือนกันครับ
อ๋อครับครับ ไปเดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะ <laughs> ติดตามพี่น้องติดตามนี่ครับสภาพไม้ ตอนบ่ายโมงครับผม เดี๋ยวน้ำมัน เป็นยังไงบุนี่มันเป็นน้ำมีป่าขึ้นอยู่ รอลุ้นน้ำกันครับผมติดตามครับ มาไหม ได้ยัง ยางโคตรแข็งมา
ไม่โดนแน่ หาไม่ได้อีกแล้ว
แล้วก็ไม่ขึ้นอีกเลยนะ
เลื้อยเป็นอะไรเลย
พอผมลงยางปุ๊บแม่งขึ้นปั๊บไปอ่ะ
ปลาดุกก็ไม่ขึ้นหรอครับ
ปลาดุกก็ไม่มีขึ้นเลยพี่
เออแปลกเนาะ ตอนแรกๆมาปลาดุกเยอะเด้
น้ำยังเยอะอยู่มันเข้าฝั่ง
อ๋อ
น้ำลงแบบ แต่วันนี้ไม่น่าลงหรอก
ได้ซัด กี่ทีแล้วเนี่ย
นี่ตรงนี้เลยใกล้ๆขึ้นเลื้อยเลยแต่เรามองไปนู่นไง
อืม อ๋อ
เนี่ยมาไม่ ได้เล็งไม่อะไรเลยซัดปลาเลย
อะไรขาวๆวานอาหารหล่อไปแล้วพี่น้องหมองเก้านะครับ ไม้เก้า มือ เห็นปลาดุกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้ มันสิมีจักตัวเดี๋ยวเบิ่งกัน เหลือเอาตัวใหญ่ๆมา บ่โดนว่ะโอ้ อ๋อโดน นึกว่าไม่โดน เรียบร้อย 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 ไปดู โอ้ บดินเลยพี่น้องไง อัดโขหัว เบิ่งครับ เอ้าพอได้ไปทอดกินครับปลาคลองนี่มันสะอาดอยู่ เป็นแต่กินอยู่ คันคลองอื่นบ่กล้า <laughs> เก็บครับผม ตัวสำแขนเล็กหน่อยอีกแล้ว แก้ว จักสิไปคลองใดเนาะพี่น้องเนาะ คลองใดก็พอปานเก่าครับ บางหันก็เห็นแค่ปลาดุกตัวเดียวครับหมองล่ออาหารนะ บ่เห็นเขามาอีกครับยิ่งแล้ว จอบเบิ่งนี่จะเข้าครับคันบ่คือเดี๋ยวบ่าวอีสานสิไปสะพานเก่าพุ่นล่ะ กับหมู่หน้าๆเพิ่น พอได้มีหมู่คุยนะครับ อยู่ผู้เดียวก็เงียบ ไวโพด จักปลาหยังมันคือจังปลาสวายแหล้ว <laughs> มันปลาช็อกเกอร์ พูนกับมันขึ้นอยู่สายพุ่นเต็มอยู่พุ่นทางพุ่น บ่มีหม่องเขาไป ดู ไวเกิน ไว้คันไกลมันก็ไข่เลยพี่น้องมันขึ้นไกล อู้ จะไปทางไหน ใส่ไปก่อนล่ะ โอ้ โหดไว้วะ ปลาขึ้นดีครับมื้อนี้พี่น้องพูดนะ แสดงว่าน้ำเสีย น้ำเน่า โอ้ขันบ่ได้ก็จะว่าบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเอ้ย เปอร์เซ็นต์การได้มันน้อยครับนี่ยิงปลาแบบนี้ พี่น้องท่าน ทางท่านก็โอ้ยยิงบ่แม่นปานนี้ก็มายิงให้เบิ่งบัดว่า บางเที่ยก็ได้ยากอยู่ครับ บ่แม่นว่าสิยิงปุ๊บได้เลยเนาะ ต้องอาศัยลูกฟุก ปลาลอยมาโกโก้ไข่แน่อันนี้มันบ่อนปุ๊บลงปั๊บเนาะเขาอาศัยยิงดักทางนะครับเนาะ ถือก็ดีไปครับ คันบ่ถือก็ ยิงใหม่คือว่าแหละ อ๋อ อย่าไปซีเรียสพี่น้องการยิงปลา คือว่าเขามา ออกไม้ผ่อนคลายไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง แก้เซ็ง อย่าไปซีเรียสกับมันครับกับชีวิต มือมันเดี๋ยวมันได้เองครับผม ฝึกไปนะ โอ้ปลาดุก พอดีครับอากาศมันครึ้มบัดนี้พี่น้องเอ้ย วิสัยทัศน์ก็สิ มองเห็นยากครับ ปลาหยัง อู้เห็นบ่ ไวคักปานจรวด บ่ถือ เริ่มจะเงียบพี่น้อง มันก็บ่ได้เงียบแต่ว่ามันไปบ่อนฟังพุ่นเนาะส่วนหลาย แต่ฟังนี่มัน เริ่มบ่ขึ้นแล้วครับ ยิงไปหลายดอก เรือ <laughs> มีแบบ
ได้ปลาอะไร
ปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก ขึ้นไหมครับ
มันก็พอ
พอได้เล็ม ได้ครับ อ้าว อ้ายได้หรอวะ
เฮ้ยผมมาขึ้นไม่ไหวแล้วรอบนี้
ไอ้ยา ป่าเธอ
ได้ขนกลับอ่ะ
โหดเกิน
ก็กบไปสองตัว
ฮะ
กบ
เด็กก็พร้อม
ครับ
ไอ้ยา
บ่ได้เลยกบโอ้ย เหม็นข้าวตาย
โอ้ ปลาได้ปลายังครับ
ได้ปลาคอสองตัวครับปลาดุกสามตัวครับปลานิ่นสองตัว
โอ้ ปลานิ่นใหญ่วะ
โลก็จะมีแล้ว
อ๋อ แต่มือเศร้าอุ่นวะ
ผมจะมือเจ้านี่นะมันซัดอยู่ในสัตว์
ไอ้ยา มาฐานวะ ไปว่าหันไปหล่อปลาดุกเด็ดตัวนึงหน่อยๆ
พักนี้ไม่หมานเลยว่ะ
ลุ้นอีกสักตั้ง
พอเองไปเมื่อกี้ไม่ได้ยิงปลาเลย
หรอครับ
มีสาวพม่าสองคนมา
หรอ
เรียกกันใส่เสื้อมา
ไอ้ยา
ถอดเสื้อกล้ามถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้เย็ดเป็ด
โหดเกิน
เออ
ว่าแล้วแบบ
นู่นมานี่ถอดเหลือแต่เสื้อกล้ามถ่ายรูปกันไหม
ยืนสอบผมอยู่ซึ่ง
ฮะเลยไม่ได้ยิงปลาเลย
สัมพ่อ <laughs> ไม่มีสมาธิเลย
อันไหนถ่ายรูปขาวมันเหรอโอ้
แบบนี้ก็ว้าวุ่นกันเลย
กูไม่ได้ยิงปลาเลยหาว
มันจะมอง
<laughs>
ยืนอยู่นั่นแหละ ถ่าย แอคท่ากันไปแอคท่ากันมา
โอ้โห
คอกันอย่างงู้นอย่าง
ถ่ายเซลฟี่
เรียกก็ใส่เสื้อมันดีมันถอดเสื้อกล้ามออกหมดเลย
กอดเลยเนี่ย
พรุ่งนี้เขาจะมาอีกไหม
มันมาเมื่อวานมันก็มา
เหรอ
คน
มันก็ไปยืนถามพ่อผมอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
มีคนหนึ่งฟันลูกมะพร้าว ปักเบอร์ก็ไม่ได้ยิง
มิดอิมซิมเลยพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย ผมมีป่าเลยครับ ว่ามือยุดแน่เสียเดี๋ยวมาม่วนบ่ขึ้นเลยปลามีแต่ปลาช็อกเกอร์เต็ม เรียบร้อย
พวกยิงลงไปก็โดนอีกอะดิ
<laughs>
หนักนั่นน่ะ
ใช่
ยากเลย
120ไปแล้ว ที่อย่างนี้แล้ว เหนียวพอโดนปลาตัวเล็กๆขาด
โดนปลา ดึงไม่กี่ทีขาด มันไม่ใช่หัวพอกนะไม่ชอบ
ครับ โอ้
นี่นะใช้อย่างนี้
อ๋อ อันนี้มัน
นี่มันดอกธรรมดา
ให้ผม
ใช้ปะล่ะ
ใช้ครับถ้าให้ก็เอา <laughs> ขอบคุณมากครับนะ น้าเล็กให้ลูกดอกครับผม มิตรภาพแห่งการหาปลา
น้ำไม่ยิงมันเบา
อ๋อ เดี๋ยวเก็บไว้เผื่อได้ใช้ ถ้าน้าไม่เอาอะ เผื่อหมานไง
ไว้ดึงไปตรงนี้
มีคนให้เผื่อหมาน ขอบคุณมากๆครับ
เมื่อกี้มันไม่ยิง มัวจะมองนี่เหรอ
เอ้าพี่น้องครับบ่าวอีสานก็สิ ขอตัวกลับแล้วล่ะมันบ่ขึ้นครับปลา บ่มีเลยครับ คำมาว่าแม่นสิขึ้นก็มิด ได้ตัวเดียวนะพี่น้องปลาดุก ขันคว้างนี่บ่าวอีสานสิลองเอาไปทอดกินอยู่ครับ มันบ่ถือกินไหม เอาตัดแล้วครับเป็นไงนะ โดน <laughs> ใส่หัว เดี๋ยวได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับนะ ใส่กำลังปิ่งกำลังทอดพอดี แต่เอาไปทอดกินกับตำบักหุ่ง ไว้เป็นจั่งใดเนาะเอา สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะที่เขามารับชมผมจนว่าจบคลิปนี้ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมไว้จะพ้อกันคลิปหน้าครับอาทิตย์หน้าพุ่นละจังสิได้มาอีกนะครับเนาะ เอาลุ้นเบิ่งครับผมติดตามครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านนะครับนะขอให้อย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ